เจนบ้าบอหิวจนเบลอ
ฮันเจออน <laughs> ฉันหลงจะบ้าอยู่แล้ว ขอไปดูผีเสื้อที่ห้องได้ไหม ฮันเจออน ฉันขอกินหน่อยนะคะ ไม่ได้ ท่องไว้ เดี๋ยวอ้วน
안녕하세요 ฉันอาจุมมาสแน็ค ฉันเป็นขนมที่อร่อยมาก อร่อยที่สุดในเกาหลีแล้ว ทานได้เลย
บ้า พี่ชาย ฉัน ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันจะกิน นี่สินะ ที่เรียกว่ารสชาติของความอบอุ่นจากโอปป้า
ฉันเห็นเธอมาตลอด เธอจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน RoomFiberry ตัวช่วยที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดของผักและผลไม้7สี มากถึง 36 ชนิด
โอ้ RoomFiberry ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สุขภาพดีเริ่มจากภายใน